ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เขาเรียกว่าจะเป็นคลิปที่หลายคนก็สงสัยนะครับและอาจารย์ธิติก็เคยสงสัยเหมือนกันว่า หลายคนถามว่าอาจารย์ธิติครับทำไมเจ้าอุปกรณ์ GoPro เนี่ยนะครับมันตัวเล็กๆขนาดนี้แค่นี้เองนะครับ ซึ่งตัวเท่าฝ่ามือนะครับ นี่ GoPro Max นะ ตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยเกือบ 20,000 บาทนะครับ ยังไม่รวมอุปกรณ์เสริมนะแล้ว อย่างเจ้า GoPro ธรรมดาเนี่ยนะครับตัวหนึ่งก็10,000กว่าบาท ออกมาใหม่ๆก็ 14,000 15,000 มันแพงตรงไหนมันมีอุปกรณ์อะไรอยู่บ้าง ทีนี้ก็เกิดความสงสัยนะครับ เกิดความสงสัย เราจะ แกะมาดูดีหรือไม่นะครับอาจารย์ธิติก็คิด อาจารย์ธิติก็มีความรู้ทางด้าน engineer เนี่ยนะครับ อาจารย์ธิติควรจะแกะมันออกมาดูไหม คิดไปคิดมาก็ปรากฏว่าอะไรครับอุ้ยไปเจอคลิปของคนต่างประเทศนะครับชาวต่างชาติเขา คือชาวต่างชาติเนี่ยเขา เรียนมาแบบคนละแบบกับเราแล้วกันนะครับเขาเชื่อในเรื่องของการพิสูจน์นะครับเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ดังนั้นเราก็จะเห็นคลิปของคนต่างประเทศเนี่ยชอบแกะชอบพิสูจน์ทีนี้เราก็ไปเห็นคลิปอันนึงนะครับแล้วเขาก็แกะ ตัว GoPro เรียบร้อยแล้วนะครับมีหลายองค์ประกอบเลยนะครับเอาตัว GoPro Max แล้วกันนะครับเพราะตัวมันแพงสุดถูกต้องไหม มันมีเลนส์ตั้ง2อันมีปุ่มควบคุมอยู่แค่2อันเหมือนกันก็คือปุ่มกดถ่ายนะครับกับตัว ปุ่มฟังก์ชันนะครับหรือปุ่มเปิดปิดตรงเนี้ย งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่ฝรั่งเนี่ยคนต่างประเทศเนี่ยเขาแกะเจ้า GoPro มาแล้วเนี่ยนะครับในตัว GoPro Max นะครับซึ่งเป็นกล้อง360องศานะครับตัวหนึ่งก็ ราคาเหยียบ 20,000 บาทเนี่ยมันมีอะไรอยู่ใน GoPro Max บ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
ครับก็ในภาพนี้นะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าการแกะนะครับเจ้าอุปกรณ์ GoPro Max นะครับราคาเกือบ 20,000 บาทออกมานะครับดูว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้างเราก็จะเห็นทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็ 14 14 นี่แบตเตอรี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันจะสังเกตว่าการแกะเนี่ยเขาจะต้องเซาะตัวกาวนะครับหรือตัวซีลออกเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย เนื่องจากตัว GoPro รุ่นใหม่เนี่ยมันสามารถเอาไป ดำน้ำได้นะครับลงน้ำได้เลยโดยไม่ต้องใช้ housing ดังนั้นประเด็นก็คือว่าการซีลจะต้องดีมากๆนั้นอยู่ดีจะให้มาแกะกันง่ายๆคงเป็นไปได้ยากนั้นคนที่แกะก็ต้องทำใจนะครับว่า1ประกันหาย2ก็คือซีลกันน้ำต้องมีปัญหาแน่นอนทีนี้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในตัว GoPro นะครับอันดับแรกเลยนะครับ housing plastic นะครับก็จะประกบอยู่หน้าหลังแล้วก็จะมีสายแพรเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อกันถามว่าสายแพรนี้เชื่อมต่อกันยังไงครับเพราะว่าเป็นการเชื่อมต่อตัว LCD นะครับคำว่า rear เนี่ย rear housing เนี่ยก็คือ ตัว housing ที่อยู่ด้านหลังนะครับ คือปกติเนี่ยพวกศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เวลาที่เราเห็น บ้านเราเนี่ย เวลาเราเรียก ยางอะไรล้อหน้าเรียกเป็น front นะครับ front wheel ล้อหลังเป็น back wheel ยังไม่ใช่นะครับ ข้างหลังก็เป็น rear นะครับ rear นะครับ rear นะครับ แปลว่าหลังนะครับ จะเห็นว่าระหว่างจอหน้ากับจอหลังเนี่ยนะครับ หรือตัว housing ก็จะมีจุดเชื่อมต่อกันนะครับ นั่นคือแพ็กเกจแรกเวลาเราแกะตัว GoPro ออกมานะครับ อันที่ 2 เลยนะครับก็คือตัว skeleton จริงๆ skeleton ถ้าแปลตรงตัวมันคือกะโหลกนะครับกะโหลก แต่ในที่นี้มันก็หมายถึงตัว แผงวงจร ตัวยึดแผงวงจรนะครับ ก็คือเป็นส่วนของกระดูกนั่นแหละ ก็คือเป็นโครงสร้าง ที่ป้องกันนะครับ ไม่ให้ตัวแผงวงจรเนี่ยกระทบกระเทือนนะครับ housing ก็เหมือนเป็นตัวเคลือบเหมือนเป็นผิวหนังนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนหรือเป็นสัตว์สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์เลือดอุ่นเนี่ย ตัว housing เหมือนผิวหนังนะครับ ผิวหนังเนื้อของเรานะครับ แต่ส่วน ตัว frame ที่เป็นอลูมิเนียมหรือสแตนเลสเนี่ยนะครับไอ้นี่ก็คือเป็น skeleton หรือตัวกระดูกนั่นเองนะครับ เป็นตัวป้องกัน แผงวงจรนะครับ ซึ่งตัว housing ตัวนี้นะครับเขาจะทำด้วยพลาสติก ABS นะครับ ทำให้และการซีลเนี่ยมันทำให้ตัว GoPro เนี่ยสามารถดำน้ำนะครับเอาไปจุ่มน้ำเนี่ยได้ลึกถึง 16 ฟุตนะครับ 16 ฟุตก็อยากรู้ว่าเป็นเมตรเท่าไหร่ก็เอา 3.3 ประมาณ 3 ฟุตไปหารนะครับ เราจะได้ ค่าตัวเลขออกมาประมาณสักเกือบ5 เมตรนะครับ แล้วก็ตัว skeleton นะครับ หรือตัวโครงเนี่ยนะครับเขาก็ จะถูกยึดนะครับด้วยสกรู 3 อัน ถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยก็จะมีสกรูนะครับเนี่ยมีรูนะครับ 3 อัน เป็นการยึดติดกันนะครับ อันนี้ก็ เพื่อทำการปกป้องวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ เขาเรียกว่าตัว อะไรครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ติดู นี่ตัวนี้ก่อน เขาบอกตัวนี้อยู่เป็น GNSS นะครับ GNSS เนี่ยนะครับเขาเป็นตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้าน top ก็คือติดอยู่บนด้านนี้นะครับของตัว GoPro Max นะครับ เป็นจุดที่เขาเรียกว่าปล่อยสัญญาณนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ GNSS คือ antenna หรือเสาอากาศนะครับ ที่ใช้ในเวลาเราเชื่อมต่อตัว GoPro Max เนี่ยเราจะเชื่อมต่อผ่านWi-Fi นะครับกับตัวมือถือนะครับเพื่อทำการ sync ข้อมูล หรือไม่ก็ดึงไฟล์ขึ้นมาเพื่อทำการ แต่งภาพหรือทำการ render ตัวนี้ก็จะมีตัวเสาอากาศนะครับอยู่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม กดชัตเตอร์อยู่ด้านบน ถ้าจำได้เป็นปุ่มแดงๆเป็นวงกลมนะครับ อยู่ด้านบน นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์นะครับที่แล้วก็จะมีสายแพรเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นก็จะมาถึงจุดที่ค่อนข้างสำคัญก็คือตัว motherboard นะครับ motherboard ก็คือเป็นหน่วยประมวลผลนั่นแหละครับ เวลาที่เรา ถ่ายภาพเนี่ยนะครับแล้วตัวกล้องเนี่ยจะต้องทำการประมวลผลเพื่อแปลงสัญญาณ เอาสัญญาณในเชิงของไฟฟ้า สัญญาณที่แสงเนี่ยไปแปลงเป็นไฟฟ้า แล้วก็จัดเก็บในตัว หน่วยความจำของตัวเครื่อง ตัวนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญ นะครับ ซึ่งตัว skeleton เนี่ยจะเป็นออกแบบมาเพื่อปกป้อง แผงวงจรตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ speaker นะครับ จะสังเกตนะครับว่า ตัว speaker ของตัว GoPro เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ speaker หรือตัวไมค์เนี่ยจะมีหลายจุดมีทั้งหน้ามีทั้งหลังนะครับ มีทั้งด้านบนเพื่อทำให้ ระบบเสียงของตัว GoPro เนี่ยนะครับรับสัญญาณภายนอก รับเสียงภายนอกได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ส่วนที่ตัวถัดไปจะเป็นตัว Dual Lens นะครับ ก็จะใช้ ตัวเซ็นเซอร์นะครับในการรับก็จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ซึ่งสัญญาณที่ได้จาก 2 ตัวนี้ก็จะมาเข้าหน่วยประมวลผลนะครับทำให้ ภาพที่เรา ออกมาเนี่ยที่มันมีเขาเรียกอะไรครับ มันจะมีส่วนต่าง ตรงนี้นะครับ ระหว่างกล้องหน้ากล้องหลังถูกประมวลผลทำให้เห็นภาพเป็นรูปแบบของ 360 องศา ก็คือเห็นภาพได้รอบตัวโดยไม่มีจุดตัดนะครับ ถ้าเกิดตัวไม้นะครับเซลฟี่ของเราเนี่ยยาวพอ นะครับ แล้วก็สำหรับตัวถัดไป นะครับ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ front นะครับ ซึ่งก็จะมีไมค์อยู่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี แบตเตอรี่สำรองนะครับ เอาไว้ให้วงจรเนี่ยยังทำงานอยู่ นะครับ โดยปกติแบตเตอรี่สำรองเนี่ยอาจจะเป็นตัวเก็บประจุนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีตัวพอร์ต USB-C นะครับที่ใช้ในการเชื่อมต่อ นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว GoPro Max เนี่ยเขาจะไม่สามารถเชื่อมต่อไมค์ได้ ดังนั้นเวลาการเชื่อมต่อ GoPro Max ก็จะเชื่อมต่อได้แค่ USB-C นะครับ จะไม่มีพอร์ตอื่นนะครับ ซึ่งพอร์ตที่เราจะใช้กับต่อไมค์จากตัว GoPro ธรรมดาเนี่ยก็จะไปต่อกับตัว GoPro Max ไม่ได้อาจารย์ธิติเคยลองแล้วนะครับ ไม่สามารถจะเชื่อมต่อกันได้ และนี่ก็ด้านล่างของ GoPro Max นะครับ ก็จะเป็นรุ่นของ GoPro ที่ทันสมัยหน่อย คือตัวเมาส์เนี่ยสามารถจะพับได้ก็คือ ด้านล่างเนี่ยครับเมาส์แล้วก็พับให้เป็นแฟลตไปเลย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของตัว แบตเตอรี่นะครับ ที่ช่องใส่แบตเตอรี่เนี่ยแบตเตอรี่จะถูกใส่ในช่องนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไปเสียบเข้ากับเมนบอร์ดนะครับ เพื่อจ่ายไฟเลี้ยง แล้วก็มี แผงวงจรนะครับ เชื่อมต่อไปอีกนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นไมค์ด้านหลัง พร้อมกับสายต่อตัว LED นะครับ LED ก็คือตัวนี้ นะครับ จะมีสัญญาณมีไฟกระพริบบอกนะครับ ว่าเราถ่าย มีถ่ายไปหรือยังนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวม ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ คือโดยภาพรวมเนี่ยมันก็เคยมีการพูดคุยกันหรือทะเลาะกันหลายหนว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเอาอุปกรณ์ทุกอย่างมารวมกันนะครับ มันก็คงมีมูลค่าไม่ถึง 2,000 บาทหรอกนะครับ ไม่ถึง 2,000 บาทนะครับ แต่ว่าค่า เขาเรียกว่าค่าแรงในการวิจัยหรือ R&D เขาสูงมากกว่าเขาจะพัฒนา GoPro มาแต่ละอันเนี่ยนะครับเขาต้องออกแบบแล้วออกแบบอีกเสียต้นทุนเสียอะไรไปเยอะนั่นก็คือ มองง่ายๆคือมันเป็นค่าเป็นนวัตกรรมแล้วกันนะครับซึ่งตอนนั้นตอนที่สมัยอาจารย์ธิติเรียนปริญญาตรีนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งเขาเคยนั่ง คำนวณนะครับเป็นทหารเรือนะครับท่านจบด็อกเตอร์มาจากเยอรมันนะครับก็บอกว่า เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์1เครื่องเนี่ยนะครับต้นทุนไม่กี่พันบาท นะครับแต่เวลามาขายเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยคันหนึ่งหลายหมื่นบาทนะครับนั่นก็เป็นจุดที่น่าสนใจไม่รู้ว่าวันนี้อาจารย์ธิติก็ นะครับ เอาข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่า ในตัว GoPro Max นะครับระดับราคาเกือบ 20,000 บาทเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับมันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมแต่โดยรวมนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้มันจะไร้ประโยชน์นะครับถ้าเราไม่มีเขาเรียกว่าซอฟต์แวร์หรือระบบ interface นะครับทำให้เราได้ภาพสวยๆงามๆมาแล้วก็ไม่อาจจะต้องอุปกรณ์อย่างเดียวไม่พอจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์เข้ามาด้วยนะครับ วันนี้คลิปของอาจารย์ธิติก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ